ตัวเก่าน้อยเหรอ เป็นไข่นี่
คะ
เป็นไข่ Who are you
อ๋อเป็น
จื้อ
ชื่ออ้อมค่ะ
แต่เหรอ
พัชรพันธ์ยศสินศักดิ์ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ นี่จะแนะนำโฮมสเตย์นะคะ
เป็น
บ้านสวนอุ้ยคำจะมีปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ
เจ้า
มีกะหล่ำมีผลไม้กับมีสตรอเบอรี่ ค่ะนี่บรรยากาศก็ดี
มีลำวงด้วย
ธรรมชาติเลยมีลำวงย้อนยุควันนี้มีลำวงย้อนยุคให้ดูค่ะ
ที่เนี่ยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะมีลำวงกะ
ค่ะตอนที่กินข้าวจะมีลำวงย้อนยุคให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเรือเก่าเป็นอย่างเพราะว่าเจ้าของบ้านชอบสะสมไว้ มีของเก่ามีอย่างหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นกระ
เจ้าของบ้านนี่คือพี่รักไหมหรอ
พี่ติ๋วค่ะพี่ติ๋ว
แล้วของพี่รักเหรอแล้วโฮมสเตย์เป็นเหรอ
โฮมสเตย์เปิดก็อยู่ตีโรงงานนะคะ
นั่นคือโฮมสเตย์กะ
เออโฮมสเตย์ก็มีแยกอีกตีหนึ่งอะค่ะ
บัจใจของพี่รักอ่ะจินดารักอ่ะคือโฮมสเตย์เปิ้ลก็คือโรงงานที่ไปแต่เจ้านะกะ
ค่ะ ค่ะ คือจะมีจ้านบนค่ะจะเป็นโฮมสเตย์
อ๋อโอเค
มีบ้านหลังนี้ก็ว่าอันนี้คือบ้านหลังใหญ่แล้วก็บ้านหลังเล็กบ้านหลังเล็กก็เป็นเหมือนบ้านบัว จะมีสระบัวอยู่ตรงหน้า
มันเป็นวิลล่าชัดๆเลย <laughs> มันอย่าไปเรียกโฮมสเตย์แล้ว
<laughs>
<laughs> หน่วยไง
คือมันน่าอยู่มากอะค่ะ
มันเป็นวิลล่านะ ถ้าเกิดเป็น ขออภัยนะขอใส่ความเห็นหน่อย
ค่ะ
ถ้าเกิดมันเป็นแถวหัวหินหรือ แถวพัทยาอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันจะต้องคืนละ 3,000 หรือว่าคืนละ 5,000
อันนี้คือแบบเหมือนชุมชนนะคะค่ะ
โฮมสเตย์ชุมชนนะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
อันนี้คือเจ้าของบ้านค่ะ
ฮะอันนี้แหมหลังกะ อันนี้แหมหลังกะ
อันนี้คือบ้านเจ้าของบ้านค่ะ
อันนี้นั้นหลังนึง
อันนั้นคือโฮมสเตย์ อันนี้คือบ้านของเจ้าของบ้านและอันนี้ก็เป็น
โอ้โห อันนี้ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกครับโอ้โห
อันนี้เจ้าของบ้านค่ะพี่ตีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตี เขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นโฮมสเตย์นะ เขาคิดว่ามันเป็นวิลล่า
<laughs>
ลองเข้า
นี่หลงเข้าครับ
โอ้โหทำไมมันใหญ่นี่อย่างสร้างบ้านหลังใหญ่มากๆเลย
ปล่อยเนี้ยไปครับ
ชอบเจ้าของบ้านชอบสะสมไม้ชอบสะสมอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบ เก็บ
ไปดูหากไม้หากอย่างจะสวยงามมาก
อ๋อ แล้วไอ้ตีไปซ่อนที่ไหนมานี่เปิดเริ่มเปิดเตอนี่
ปล่อยเก็บไปครับ เก็บมาเมินเหมือนกัน อันนี้
แล้วส่วนใหญ่แขกที่มาพักนี่ลูกไหนมาพ้องครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พักพวกอย่างนี้ฮะ
เจ้าพวกแล้วก็จากหมูตีแบบว่า
พอเขาเปิดได้แค่ปีกว่า
อ๋อนี่เพิ่งเปิด
ชอบ
ครับ
อ๋อเพิ่งเปิดนะครับ
ครับ
เพิ่งเปิดตัว
แต่บางหมูก็จะมาตามเว็บค่ะ เพราะแกจะเปิดตามเว็บไซต์ก็มันจะขึ้นมาเลยแล้วก็
ใจชื่อเว็บไซต์อย่างครับผม
จะพิมพ์เลยบ้านสวนอุ้ยคำเนี่ยค่ะ
ต้อง ลูกสาว อ่ะฮะ
อ๋อบ้านสวนอุ้ยคำ
เฟซเข้าเฟซบ้านสวนอุ้ยคำ
โฮมสเตย์อะค่ะ
แล้ว หลังนี้ตะใดจ้ะ500
นี่เปิด1,500มั้งครับพร้อมอาหารเจ้า
1,500พร้อมอาหารเช้าก็คือ 2-3 คน
ครับ
สองคนค่ะ
สองคน
ฮะแล้วมีหลังใหญ่
หลังใหญ่ 16
สบายสบายโอ้โห
14 คน
คน
หลังใหญ่นี้ฮารุฮารามากผมขออนุญาตเรียกว่าวิลล่าแล้วกันนะครับ
มีคาราโอเกะมีทุกอย่าง
ยอดเยี่ยมเลยครับ เงียบสงบ
ครับ แล้วเป็นสวนลิ้นจี่ หลัก
หน้าลิ้นจีก็จะมีลิ้นจีให้จิ้ม
อีกหน่อยจะมีผึ้งโกน เพราะผมไปเอาโกนมาอันหนึ่ง
โกนเคลื่อนอย่างครับ
ผึ้ง
เพิ่งเลี่ยง
ไหนแล้วป้าไปพอแล้ว
เลี้ยง ว่าจะเอามาสะสม ที่นี่ เพิ่งเข้ามาอยู่ ตอนนี้จีดอกเนี่ยฮะก็เลยว่าเอ๊ะอีกหน่อยต้องทำ
ก็ที่แต่ไอ้ตี
ครับ
เนี่ยธุรกิจอย่างนี้
ผมทำไอ้ ลำไยอบแห้งนี่ครับ
อ๋อ
หน้าลำไยจุดที่จะเป็นลำไยที่หายไปไหน
แล้วลงบ่มเหรอ
จ้างเปิ้น
แล้วลงบ่มนะของอ้ายกะ
นะฮะลงบนนี่จ้างเปิ้นครับแล้วผมมีโกดังอยู่พุ่นเนี่ยฮะ
ลงบ่มเนี่ย อ๋อ แล้วไปซื้อลูกไหน ลำไยนี่จำตอง
ไม่ใช่เชียงรายเขานี่
ดอยเต่า แจงไฮบ้านเนี่ยกะ
ครับเชียงรายนัก
เขาเชียงไฮ้กับปลูกลำไยนะกะ
ค่ะ
เชียงรายปลูกนะ
ไม่สวย
โอ้ไม่สวยโอ้ไม่สวยไกล
แม่สวยเชียงคำ
ทั้งไม่สวยจังคำ
เทิงมีหมดครับ
ครับ เนี่ยเห็นบ้านสวนสุดยอดมาก
ปล่อย
นี่ไหนเรียกผึ้งอ่ะโกนผึ้งนี่ไหน
สร้างไป เนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะขาวๆเนี่ย
โอ้มีผึ้งจริงด้วย
ครับ ถ้าถึงฤดูนี่จีดอกจะมาครับ ว่าอีกหน่อยต้องทำไว้หลายๆอัน
นี่ครับนี่
ตรงนี้
พี่ตี เจ้าของโฮมสเตย์ วิลล่าบ้านอุ้ยคำ ขอบคุณนักๆนะครับ
ครับผมครับ